ครับก็ขอบคุณพี่ทั้งสองนะครับ
ค่ะค่ะ
ที่เลือกซื้อเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญจาก PST Marketing ทั้งหมด 5 เครื่องอันนี้เป็นบัตรประกัน
ค่ะ
ที่มอบไว้ให้นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วนึกยังไงถึงได้เลือกซื้อเครื่องซักผ้าจากเรา
ก็ดูมาหลาย บริษัทเหมือนกันครับ
ครับ
คิดว่า ลงทุนทั้งทีก็ต้องเอาให้ดีครับต้องหา
ครับ ครับแล้ว
ของที่มีคุณภาพครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วหลังจากที่มาส่งเห็นเครื่องแล้วเป็นไงประทับใจ
ถูกใจมาก
เพราะว่าเครื่องขนาดใหญ่
ค่ะใช่ เครื่องเขาใหญ่แล้วก็มามาตรฐาน
หยอดเหรียญได้ทุกเหรียญ
หยอดเหรียญได้ทุกเหรียญใช่
ตั้งราคาไม่จำเป็นต้อง 40 หรือ 30 35 ก็ได้
ใช่ ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เลือกซื้อสินค้าจากเรา
โอเค ค่ะ
ที่สำคัญมาถึงที่นี่ประทับใจมาก มีผลไม้จากเมืองจันทร์ถุงใหญ่มากเลยหิ้วไม่ไหว
<laughs>
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในกล้องหิ้วไปไว้ในรถและกลัวเจ้าของเปลี่ยนใจ <laughs> ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดูจากภายนอกเครื่องซักผ้ายี่ห้อก็อาจจะเหมือนกัน ขนาดก็อาจจะเท่ากัน แต่เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญจาก PST Marketing แตกต่างอย่างเห็นได้ชัด สามารถหยอดเหรียญได้ทุกเหรียญทั้งเหรียญ1บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท จะเปิดฝาหรือปิดฝาก็หยอดเหรียญได้
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขณะซักอยู่เมื่อเปิดฝาขึ้นมาถังในจะหยุด
เรียบร้อยนะบอกวิธีต่างๆให้คุณใหญ่ไหม
และเมื่อปิดฝาลงเครื่องจะทำงานต่อเนื่องโดยไม่ต้องกดปุ่มใดๆ
35 บาท แล้วมันน่าใช้แต่พี่จะต้องทำหน้าที่ทำให้มันสะอาด
สะดวกสบายแก่ผู้มาใช้บริการและเจ้าของเครื่อง
เช็ด ใช่ไหมฮะ ถ้าไม่สะอาดแล้วมันก็
นี่คือสิ่งที่เจ้าของเครื่องในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยตัดสินใจเลือกซื้อเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญจาก PST Marketing
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ตรงนี้เลอะเอาถุงพลาสติกทำแปะเทปแล้วก็ทำตรงนี้ให้มันย่นย่น เวลาเทแป๊บมันจะได้ไม่เข้าอันนี้ นะเพราะว่าเราอยากให้เทนี้แต่วิธีบังคับก็คือพี่ไปตักฟองน้ำที่
เพราะเครื่องได้มาตรฐานมากกว่า บริการหลังการขายดีกว่าและเราใส่ใจในทุกขั้นตอนของการผลิตเพื่อให้ได้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญที่มีคุณภาพดี
เช็ดจานจานทำ ก้อน ใส่นี่ได้ แต่ถ้าใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มมันจะมีปัญหาอันหนึ่งก็คือ
และใช้ได้ทนทานนานหลายๆปีเป็นเครื่องทำเงินให้กับเจ้าของเครื่อง
ทำไม น้ำยามันรั่วมาแสดงว่าเธอใส่เกินเขาให้ใส่แค่นี้เอง
ในพื้นที่ตางๆ
อันนี้นะเดี๋ยวพี่จะบ่อก
ในทุกๆจังหวัด
ผมเห็นปัญหาพวกนี้มาเยอะก็เลยรู้
สถานที่แห่งนี้ที่ท่านเห็นอยู่เป็นจังหวัดระยองอำเภอบ้านค่ายสั่งซื้อเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
อันนี้สมมติว่ามันเลอะสมมติมันมีคราบแสดงว่าน้ำมันสกปรก เอาไปแช่น้ำส้มสายชูคืนหนึ่งไม่ต้องล้างไม่ต้องถูมันหลุดออกเอง
และเครื่องหยอดเหรียญจาก PST Marketing ไปให้บริการแก่ลูกค้า
แก้วที่มันเป็นตะกัน
สนใจติดต่อสั่งซื้อเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญและเครื่องหยอดเหรียญต่างๆ เช่นเครื่องฉีดน้ำล้างรถหยอดเหรียญ เครื่องขายกาแฟหยอดเหรียญ เครื่องทำน้ำแข็งหยอดเหรียญ และเครื่องหยอดเหรียญต่างๆ ได้ที่ 0863194950